วันที่ สิบเอ็ด ช่วงประมาณสี่โมงครึ่งค่ะ ก็เลยแบบเข้ามาพักมาเช็คอินที่โรงแรมนี้เพราะว่าเข้าหาในแอป Agoda อย่างเงี้ยมัน
อ่าฮะ
มันไม่มีโรงแรมอื่นขึ้นเลย นอกจากมีโรงแรมนี้ที่เดียวก็เลยเออเข้ามาเช็คอิน แล้วก็คุยสอบถามราคาห้องพัก คือก็คืนละสี่ร้อยก็นั่งคุยกันกับพี่แบบเอ้ยยืนคุยที่เคาน์เตอร์กับพี่สองคนแบบว่าเออเราจะต้องพักสิบคืนนะ เดี๋ยวจ่ายไปสิบวันเลย พี่เอาเงินออกมาแบบจะจ่ายสิบวัน แล้วมินก็บอกว่าเออพักจ่ายห้าคืนก่อนพี่นิดเก็บเงินไว้ใช้ก่อนอย่างเงี้ย แล้วทีเนี้ยที่เคาน์เตอร์เขาก็แบบอ่ะโอเคจ่ายห้าคืนนะคะ แบบทำงานที่นี่อย่างนี้ใช่ไหมอะไรแบบเขาก็ถามก็ค่ะ ก็ตอบไปดูรีวิวนะคะ แต่มันก็แบบขึ้นเหมือนแบบว่าไม่ไม่ได้มีอะไรเยอะอย่างเงี้ยค่ะใช่ค่ะ ออกไปทำงานออกไปช่วงประมาณสองทุ่มห้าสิบออกไปวันแรกวันที่สิบเอ็ดก็ไม่มีอะไรจนแบบวันที่สิบสองก็ออกเวลาเดิมสองทุ่มห้าสิบออกไปแล้วแบบพอขึ้นรถก็นั่ง
กลับมากลับมาที่ห้องทุกๆวันนี่กี่โมง
ตีสามไปแล้วค่ะ วันแรกตีสามครึ่งวันที่สองเปิดประตูห้องเข้าไปประมาณตีสี่สิบห้าอย่างเงี้ยค่ะออกจากห้องไปทำงานปกติแล้วทีเนี้ยหนูเป็นคนที่ชอบใส่แหวนติดตัวไว้แล้วก็สร้อยอย่างเงี้ยคือใส่ตลอดแต่แบบจะถอดทุกครั้งที่กลับมาอาบน้ำจะถอดวางบนโต๊ะเครื่องแป้งแล้วทีเนี้ยก็ขึ้นรถก็ยังคุยกับพี่เอ้าพี่หนูลืมแหวนแล้วแบบพี่ก็ไม่ทันแล้วหนูก็เออไม่เป็นไรหรอกมันคงไม่มีใครมางัดห้องมาขโมยอะไรของของเราไปหรอกนะเพราะโรงแรมทุกที่เราก็ลืมอะไรก็วางไว้ก็ไม่มีอะไรก็ไปทำงานปกติค่ะแต่พอกลับมาอย่างเงี้ยคือเปิดห้องเข้าไปแล้วคือสภาพห้องแบบเละเป็นขยะแบบนั้นเลยอย่างเงี้ยค่ะ
ไม่รู้อะ
ทีทีวีหน้าห้องอ่ะไม่มีเลยอ่ะ
ยังไงอะคนที่จับลายมือในห้องอะใช่เรื่องไหมเนี่ย
พี่พี่พี่กุญแจรถเราเบาก็จะมีเป็นแหวนเพชรตัวเรือนเป็นทองคำขาวอันนี้ซื้อจากช็อปที่มาเลเซียแล้วก็แหวนทองหนึ่งสลึงแล้วก็เป็นสร้อยคอจี้พระพิฆเนศแต่เป็นทองที่ซื้อจากมาเลเซียอย่างเงี้ยค่ะ สภาพห้องที่เปิดเข้าไปนะคะ ของทุกสิ่งทุกอย่างทุกชิ้นถูกรื้อแบบเป็นกองขยะเปียกเลยค่ะในห้องคือแบบมันรื้อออกมาทุกชิ้นแบบเปิดทุกกระเป๋ากระเป๋าเล็กกระเป๋าน้อยแบบเททุกสิ่งเททุกอย่างแล้วเหมือนมันมีเวลาว่างมากพอขณะที่ เอาเครื่องสำอางสกินแคร์ทุกอย่างเอามาเทเรียงกันไว้ สวยงามบนที่นอนอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ มีของที่หายไปที่น่าตลกก็คือแบบ มาม่าค่ะมาม่ากระป๋องหายไปแล้วก็ ใช่แล้วก็นมหนึ่งแพ็คในตู้เย็นอย่างเงี้ยค่ะ ก็เอาไปด้วยแล้วก็ มันว่างที่แบบกระปุกยาพารามันก็เทเล่นแล้วก็ซองคอลลาเจนมันคงคิดว่าเป็นขนมมันก็ฉีกแล้วก็เทเล่นหนึ่งซองเหมือนแบบถ้าเป็นขนมก็คงเอาไปด้วยเพราะแค่นมกับมาม่าก็เอาไปอย่างเงี้ย ค่ะคือแบบ
ห้องนั้นเราพักกันกี่คน
พักกันแค่สองคนค่ะ
พักแค่สองคน
แล้วก็ไม่มีใครรู้เลยว่าพวกหนูพักห้องไหนพักที่ไหนเพราะไม่เคยคุยกับใครแล้วเพิ่งมาแค่สองวันไม่รู้จักใครด้วยค่ะ
สับ
แล้วสักพักแบบร้อยเวรก็มามาเก็บ ภาพถ่ายค่ะถามว่าอะไรหายไปบ้างอยู่ตรงไหนแล้วก็ให้ชี้จุดแล้วก็ถ่ายภาพแล้วก็กลับไปเลยค่ะไม่ได้พิมพ์ลายนิ้วมืออะไรเลยถ่ายภาพเสร็จกลับไปแล้วก็บอกว่าเก็บของได้เลยครับเรียบร้อยแล้วมินก็ถามไม่ได้พิมพ์ลายนิ้วมืออะไรเหรอพี่เขาก็กลับไปแล้วเขาบอกว่าเดี๋ยวยังไงอ่ะจะโทรนัดให้มาสอบปากคำเพิ่มเติมนะเออแล้วเขาก็ทั้งวันก็ไม่ได้โทรไม่ได้อะไรแล้วก็แต่ก่อนกลับอ่ะเราก็ขอเบอร์โทรตำรวจไว้อย่างงี้ค่ะ ทางโรงแรมเขาก็เอาภาพจากกล้องวงจรปิดอ่ะคือเป็นอยู่ในโทรศัพท์อ่ะมาให้เราดูแต่มันมีภาพแค่ช่วงเวลาสามทุ่มสิบหกนาทีถึงสี่ทุ่มยี่สิบห้าอย่างเงี้ยค่ะ แล้วภาพหลังจากนั้นอ่ะก็ถามเอ้าพี่ทำไมมีภาพแค่ชั่วโมงเดียวอ่ะภาพหลังจากนั้นมันอยู่ไหนมันหายไปไหนอย่างเงี้ยแล้วเขาก็บอกว่า กล้องไม่ไม่ได้กดบันทึกภาพหลังจากนั้นไม่มีแล้วบอกเงี้ยคืออยู่เคาน์เตอร์ตลอดไม่มีภาพเขาพูดแบบนี้เลยค่ะ สงสัยอยู่แล้วก็คือแบบสงสัยแบบว่าภาพจากกล้องวงจรปิดทำไมไม่มีอ่ะทำไมไม่บันทึกแล้วก็ ถ้าเป็นคนนอกอ่ะจะรู้ได้ยังไงว่าแบบ เวลาไหนที่สองคนนี้ไม่อยู่ห้องมันจะออกเวลาไหนกับเวลาไหนอะไรแบบนี้ค่ะ แล้วคือแบบ แต่หนูงงจริงๆนะสงสัยแบบเรื่องภาพจากกล้องวงจรปิดอ่ะทำไมไม่บันทึกทำไมไม่มี คือเราก็ ติดต่อแบบว่าขอค่าที่พักคืนนะไม่พักแล้วมันไม่ปลอดภัยมันไม่อะไรแบบเขาก็แบบตอนแรกเขาก็บอกถ้าน้องไม่สบายใจจะย้ายโรงแรมก็ได้นะคือแบบ คำพูด
เขาเขาพูดอย่างนี้เหรอน้ำน้ำเสียงอย่างนี้เลยไหม
ใช่ค่ะ เอ้ย คือถ้าน้องไม่สบายใจที่อยู่อ่ะคือจะย้ายโรงแรมก็ได้นะอะไรแบบอย่างเงี้ยเสียงอย่างนี้เลย คือเป็นคนที่แคชเชียร์อย่างเงี้ยค่ะก็บอกย้ายอยู่แล้วค่ะก็เออย้ายขอขอแบบค่าที่พักคืนที่จ่ายไปอะค่ะ เออเขาก็ให้คืนมาพันสองก็คือสามวันที่เหลือ ไม่ไม่น่าตัดสินใจมาตั้งแต่แรกเลยค่ะ <laughs> เหมือนมาซวยอะค่ะ
สอบถามตั้งแต่วันที่เกิดเหตุแล้วค่ะตีสี่กว่าที่ที่พี่สอบถามนะคะแล้วหลังจากนั้นก็สอบถามทุกวันค่ะ
อือฮึ
จนวันนี้วันที่สี่แล้วค่ะ
แล้วทางพ อ่าฮะทางพนักงานเนี่ยเขาได้บอกพี่ไหมคะว่าแบบ กล้องวงจรปิดมันเป็นยังไงจริงๆแล้วเรื่องเรื่องมันแบบเกิดเกิดขึ้นอะไรยังไงบ้างมีคนเข้ามาในโรงแรมหรือเปล่าหรือว่ามีคนไปเปิดหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยเขาได้เล่าให้ฟังไหมคะ
คืออย่างนี้นะคะขอชี้แจงอย่างนี้นะคะกล้องวงจรปิดเนี่ย ที่ตึกที่ที่ตึกเนี่ยเราจะไม่มีชั้นบน นะคะเราจะมีแค่หน้าฟอนต์ทางเข้าทางออกแล้วก็ลานจอดรถแค่นั้น
ค่ะ
ทีนี้กล้องวงจรปิดเนี่ยไอตัวเมนที่มันมัน เขาเรียกว่าอะไรอะที่มันบันทึกยี่สิบสี่ชั่วโมงอะค่ะเนื่องจากเมื่อช่วงโควิดที่ผ่านมาเนี่ยค่ะพี่อะมีการปรับปรุงตึกทาสีตึกใหม่แล้วกล้องที่มันไปทางลานจอดรถอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันก็ตัดต้นมงต้นไม้อะไรอย่างเงี้ยมันก็ต้องรื้อกล้องออก
อือฮึ
แล้วพี่ก็ยังไม่ได้จัดการที่จะติดตั้งอะไรตรงนั้นแต่มันมีกล้องตัวหนึ่งที่สองสามตัวค่ะที่อยู่หน้า front เนี่ยมันสามารถจะส่องเห็นหมดเลยทั้งหมดบริเวณหน้า front
ค่ะ
แต่มันเป็นกล้องที่แบบว่า connect กับอินเทอร์เน็ตดูในโทรศัพท์เท่านั้น
หน้าห้องนู้น
อ๋อถ้าตามชั้นนะคะ เราจะมีกล้องวงจรปิดค่ะ เราจะมีแค่ตรงนี้ ค่ะกล้องวงจรปิด แล้วกล้องวงจรปิดจะมีน้องผู้ชายคนหนึ่งที่คอยดูแลเรื่องกล้อง เขาก็จะบันทึกต่อเมื่อ คืออย่างถ้าเวรพี่น่ะจะไม่ได้บันทึกนะจะเอ่อบันทึกเฉพาะกลางคืน คือน้องผู้ชายเขานั่งกลางคืนนั่งอยู่ตรงเคาน์เตอร์ตรงนี้ ถ้าเขานั่งอยู่เขาจะไม่ได้บันทึก เขาจะบันทึกต่อเมื่อเขาไปเข้าห้องน้ำหรือเขาออกไปข้างนอกไปเดินตรวจรอบๆบริเวณโรงแรมอะค่ะ
แล้วถ้าสมมติว่าอย่างอย่างตอนเนี้ยจะมีเหตุการณ์เกิดขึ้นอย่างเงี้ยมันก็เราก็ไม่สามารถดูกล้องวงจรปิดได้เลย
ใช่ค่ะคือมันก็มีมันก็เสียตรงที่เราเราไม่มีกล้องเอ่อที่ว่าบันทึกตลอด
แบบนี้คนจะมองหรือเปล่าว่าแบบทางโรงแรมไม่มีความปลอดภัยให้กับคนที่พักอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ค่ะเขาเขาก็มองเป็นแบบนั้นนะคะ
มันเคยมีเหตุการณ์แบบเนี้ยเกิดขึ้นที่โรงแรมไหมคะ
ก็ที่เคยเกิดก็คือเป็นแบบนี้คือมีคนไปค้นของ
คือคือมีใช่ไหม
มีค่ะมีคนไปค้นของแต่ก็เป็น พี อาร์ เหมือนกันห้อง พี อาร์ เนี่ยแหละค่ะ
เกิดขึ้นนานหรือยังแบบเนี้ย
ขึ้นก็นานแล้วนะคะ
ประมาณกี่ปีได้
น่าจะปีที่แล้ว
ปีที่แล้ว
ค่ะน่าจะปีที่แล้ว
มันเกิดเหตุการณ์อะไรคล้ายกันไหม
แต่พีอาร์ พี อาร์ เนี่ยเขาจะอยู่กันคือสิบวันมาทีสิบวันมาทีแล้วเขาก็จะเปลี่ยนคนค่ะ
ไอ้ที่บอกว่าเคยเกิดขึ้นมาแล้วเนี่ยก็คือมีการค้นห้องเหมือนกันเหรอ
ใช่ค่ะในการค้นห้องแต่ตอนนั้นน่าสันนิษฐานว่าอาจจะเป็นพวกเพื่อนๆพวกแฟนหรือเปล่าอันนั้นคือ
แก๊งกลุ่มแก๊งเดียวกันหรือเปล่า
อ่าใช่
ใช่ไหม
อันนี้คือแค่สันนิษฐานสงสัยแต่ก็ไม่ได้เกิดเรื่องราวเขาก็ไม่ได้ไปโพสต์อะไรกันนะคะ